สวัสดีค่ะ อีสานตามฝันยายดาวด้วยจ้ามื้อนี้ยายดาวสิมารีวิวอันร้านขายไก่ย่างของย่างของน้องเบิร์ดด้วยจ้า โรเบิร์ต โรเบิร์ตปิ้งย่าง ส้มตำแซ่บนัวแซ่บเวอร์อีหลีจ้ะ
เออ
กินจนได้ดูดนิ้วพุ่นแหล้วตั้งจวบๆพุ่นนะ
เหลือแต่ไล่ถ้วย
อืมเหลือแต่ไล่ถ้วยอันนั้นหั่นหยังเนาะพ่อค้า
อันหน้ากากหมูจ้ะ
หน้ากากหมูจักบาท
ชิ้นละยี่สิบบาท
ยิ้มใส่กล้องหน่อยเด้อ พ่อค้า รอสุดในซอยนี้แหละพ่อค้านั่น มี แหนม
เอ้ยผู้ใดตำอันนี้เนี่ย
แหนมหมูย่าง
อ้วนตามกินไหม
คอหมูย่าง
จามบอกท่านจามเป็น
ไส้ย่าง
ท่านว่าจามเป็นปอบเด้
อันนี้
จามอยู่เนาะ
อันนี้เป็นเนื้อไก่มั้เนื้อไก่ย่างเป็นไม้เนาะไม้ละสิบบาท
ไม่ได้กินตำอะไร
ก็
กล้วย
ตับย่างปีกไก่จ้ะ ปีกไก่ก็สิบบาทมีแต่ไม้ใหญ่ๆอวบๆปั๊วๆเด้อจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นหูหมู หูหมูหน้ากากย่าง
ถ้าประจำเป็นปอบเนี่ย
หูหมูย่างเป็นตาแซ่บคือหยังนี่จ้า แซ่บกว่าหูคนอีกเด้อ
เอฟซีครับ
โอ้
เอามันเชื่อนะ
สุดยอดครับ
คักคักขนาดจ้าช่องดังแฮงเด้นี่ เขามาลงอัน อิหยังกว่านักข่าว ช่องสามมาไกลเด้อจ้านี่ความฝากทางมาพุ่นน่ะ ช่องสาม มาไกลค่ะ มีส้มตำพร้อม
ตำกล้วยแซ่บ
จ้า อันนี้อันนี้อันนี้ลูกค้าของยายดาวกับของน้องโรเบิร์ต นี่ก็ร้านแกงเห็ดยายดาวจ้า โทรสั่งได้จ้ะพี่น้องโทรสั่งได้
เธอกินตำกล้วย
มื้อนี้ทะผักเอามาเต็มถาดเหลือส่ำนี้ของยายดาว น้ำพริกแจ่วจ้า แกงเห็ด นี่ล่ะ ของอยู่ของกินในซอยวโนไทยก็สิมีอยู่สามร้านสี่ร้าน อันนี้ก็สิเป็นร้านยำจ้า ยำบัวตอง ยำแซ่บเวอร์จ้า ก็สิมีพวกอ่าทะเล แม่นบ่ เอ่อ ทะเลรวมมิตรแม่ค้าคนสวย คนเหนือเด้อเจ้า คนเหนือเจ้า ลูกชิ้น สั่งได้ทอดได้ เอายำก็ได้จ้ะ แซ่บอีหลีจ้ะ ยำน้องบัวตอง มีซุแนวจ้ะ อยู่ซอยวโนไทยนะคะ ถนนพระรามสี่ค่ะ เข้ามาในซอยนิดเดียวนะคะ ตรงกันข้ามกับสองสามเด้อจ้ะพี่น้องจ้า ผู้ใดมากก็กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจอย่าลืมกดไลค์ subscribe ให้ยายดาวนำเด้อ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้จ้า สวัสดีจ้า